สวัสดีครับผมดันทุรัง Channel ครับ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้บ่มีหยังหลายครับ ผมสิพาไปเบิ่งอาหารที่เขาให้วัวกินแต่ละมื้อเนาะครับเนาะเป็นหญ้าหมักที่ว่าผสมกับหัวอาหารผสม กับไอ้อิหยังแหน่เนาะครับเนาะเดี๋ยวผม สิพาไปเบิ่งครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้นำแหน่เด้อครับเด้อ นี่แหละครับ หญ้าหมักครับนี่ หญ้าหมักเขาก็จะกินจั่งซี้แหละครับ กิน เขาหมักครับเนี่ย มันจะเป็นหญ้าหมัก ผสมหัวอาหาร มันสิมีหญ้าหมัก มีหัวอาหาร มีกากน้ำตาล แล้วก็สิมีไอ้ เม็ดฝ้ายตากแห้ง เขาก็ จะออกมากิน ตอนเช้าๆ กินดีครับ ออกมากินกันจั่งซี้ล่ะครับ หัวอาหาร หัวอาหารครับเนี่ย นี่สิเป็นหญ้า ฟางครับฟางข้าวบาเล่ เขาเอามาหมัก ครับนี่ ก็สิมีเม็ดฝ้าย เม็ดฝ้ายที่ว่าเขาตากแดด มันแห้ง นี่ครับ เม็ดฝ้าย เช้าๆเขาก็จะออกมากินกันจั่งซี้หลังจากรีดนมเสร็จ ก็สิประมาณนี้ นี่ครับคือ ไอ้ หญ้าที่เขาหมัก เป็นหญ้า เป็นฟางข้าวบาเล่ เขาจะใส่ไอ้รถปั่น แล้วก็เอามา เอามาลงครับหมักไว้ อัดแน่นๆหมักไว้ ครึ่งเดือนนะครับ เปิดเอาไปผสมปั้นผสมใส่กับหัวอาหารใส่กับไอ้ เม็ดฝ้าย ตากแห้ง นะครับ ก็จะประมาณนี้ เขาจะมาอัดไว้แบบนี้แหละครับ เขาเอารถมาอัดไว้อัดไว้อัดไว้แล้วก็ทั้งเทิงเขาก็จะเอาพลาสติกคลุมแล้วก็เอาดินถมไว้ ครับ และนี่คือเม็ดฝ้ายที่มันแห้งแล้วเนาะครับเนาะเขาก็มาเก็บใส่โกดังไว้จังซี่ นี่ เม็ดฝ้าย ที่แห้งแล้วเขาเฮ็ดมันแห้งคักแล้วนี่ จะเป็น อันนึงที่เขาผสม ใส่กับหญ้าหมัก แล้วก็จะมีกากน้ำตาล แล้วก็จะมีหัวอาหาร พวกแร่ธาตุพวกอหย่างที่เกี่ยวกับไป หัว ไหนม นะครับเนาะ นะครับ เขาจะเก็บใส่เป็นโกดังไว้จังซี่